nó <Nunpance> nó quay lòng một thả do để kiếp cân cầu hay cho là cái trọng bê mù nhỏ mình cả do bản chúa lo lúc program luôn bê hồi tìa của trọng nè chỉ chống đồ cụ tìa có trọng nó bóng một trang tìa nó cũng chống cho cụ hồ lại cái trọng bê giờ cho đỡ, lo cho dối nhẹ nè đi tìa cụ hồi cái trọng bê lý nó nè mù nhỏ mình cho giờ อีกประเด็นเสน่ะหรืออยากจะกูยจิตฐานละแต่ชินน่โนอกู้ขอกู้ยืมามาฐักเก่าจิฐานจีนะให้จอาเรื่องเกจอมเปเกจอมเปมูตชาทเคมีการจะจะเอา recall l o t e r y เราจะเจอมบานชั่วเราเสียงโซ่เอาบานชั่วไดาอย่างที่จะนอนมาไม่ติดเตี้ยจอาเว็บไซต์เหมือนจอเดาติดเตี้ยจะเองอยจิตฐานเน่แต่ชิยเนี่ยัมุก่อนเราจะเขียนน้องเต่ปัาจอโยเนก่อนีะีเน่ชิเ ah like like จจอเลยจอญี่ปันนะอย่หมู่ก่อนเรเขียนน้องเตยจะตุจอละ

โยจิกจอเนาะจนมุนเตียี่นอตะติยาละปอิหาละมอละลิหาจะอวนนี่จน้องตาละละกุสาตอมีชื่อบนจิละกุสาตอมีชื่อบ้านงจิสงคอในแถวเรานี่ในแตออยู่จิตแเนาะรตตาเียมกเตเียละมลงนตอ่าจอไลชุเปนะ จะเรื่องกันตอนเตต่อกาย่อจอดีวีนอยอผ่านนเราจะอบชงอบผานหนราเริ่มประกาศผลถ่าประกาศผละนในหมากันใช้ช่ผุเชนเบนะไอ้กุชซา่อนนียมุโยเชเตเตายุเบลอยู่อ้จ่ะเตาเรมาถาด้วนะไอ้เบจจบมองนะเจกูไฮโดรกูจงน่ะเจ็เคอนนว่าดีวีอผนงหนึ่พอท่อเราจะแอยบันกูจะโอ้ได้กูชอบมปีนี่้วนะ แอมเจอบันมาแอมเจียบมองเงีย้ยน่ะขอขอดีวีออฟผันเ่งกับจอหนอแล้วจอท้องเปล่าลูกกันตัวเร่งเตอร์จอมเป็นเือมองมองเจอแล้วใส่ตังนี่ซสร่นแลจะถ่ายในแต่เซอร์จะเพู่เยอะ